สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอรไทยจะมาสอนเรื่องสัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน 7 สีกันนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนกัน คุณครูมีเพลงเพราะๆให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน หรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบ7 วัน7 สี
ไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน 1 วันอาทิตย์สีแดงนะคะ 2 วันจันทร์สีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ วันจันทร์สีเหลืองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ วันที่ 3 วันอังคารสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ วันอังคารสีชมพูนะคะ ต่อไปเลยค่ะ วันพุธสี ถูกต้องค่ะ วันพุธสีเขียวนะคะ เด็กๆนะ ต่อไปเลยค่ะ วันที่ 5 วันพฤหัสบดีสีอะไรคะเด็กๆ สีส้มค่ะ เก่งมากเลยลูกนะคะ ต่อไปค่ะ วันที่ 6 วันศุกร์สีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ วันศุกร์สีฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ วันเสาร์ สี ถูกต้องค่ะ วันเสาร์สีม่วงเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ และอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ